ขวดมา พายุ ขวดมา ดีกูเตะ ดีกูเตะ เอาขวดมา เนี่ย ไปละ ไปละ เอาขวดมา กูแย่งมึงแน่ เอา ไปแล้วครับ หมาหวงขวด เฮ้ย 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 เอ้ย ได้แล้ว นู่น เอาขวดมา เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เหนื่อยแล้ว โอ้ย พ่อเหนื่อยแล้วลูก มา มา <laughs> ลูกไม่ มาพ่อเอาไปขาย โอ้ย ไปแล้วดู